สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับ เป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด เรื่องเชียงตุงนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามามากมายก็ต้องต่อไปเรื่อยๆนี่แหละครับ มี Fc คนแรกนะครับ คอมเมนต์เข้ามาว่าเชิญพลเอกเจ้ายอดศึก อาร์ ซี เอส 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 เอ ประธานประเทศ คุยกันก่อนครับ คณะรัฐบาลไทยและ ยู เอ็น เคลียร์ให้จบครับ ยินดีรวมชาติ ไทยบวก ไทยแลนด์นะครับ ครับ เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ไปเชิญเจ้ายอดศึก คงไม่ได้หรอกครับ ถ้าจะ ทางที่ดีก็ฝ่ายเราเนี่ยแหละครับ ไปคุยกับเขานะครับ จะเอายังไงคุยกับเขา ไม่ใช่ว่าไปเชิญเขามานะครับ อ่า คนต่อไปนะครับ โรงงานที่มาตั้งอยู่ในไทย แต่ไม่รับคนไทย คำถามคือ ไทยได้อะไรเท่าไหร่ แล้วเสียเท่าไหร่ ของเสียสิ่ง มลพิษอีกเท่าไหร่ ก็โรงงาน ที่มาตั้งอยู่ในไทยไม่นิยมรับคนไทยเข้าทำงาน ก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับ เพราะว่า คนต่างด้าวนี้จะ ไม่เรื่องมากว่างั้นเถอะเขาจะเลยนิยมเลือก คนไทย เพราะว่า ไอ้ ได้กำไร เรียกว่าได้กำไรเยอะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของเขานะครับ แล้วก็ เรื่องว่ามลพิษ ที่โรงงานทิ้งลงไปนั่นน่ะ เขาประเทศไทยก็ควบคุมอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยนะครับ เคยมีเหมือนกันในสมัยก่อน โรงงานน้ำตาลที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำชีนะครับ ปลาตายกันตลอดแม่น้ำชีเลย ปรากฏว่า โรงงานถูกปิดนะครับ โรงงานถูกปิดแล้วคนงานก็ ก็ต้องตกงานนะครับ ก็คนงานก็ญาติผมเนี่ยแหละครับ ลูกพี่ลูกน้องก็บอกว่า อ่า ไม่มีงานทำแล้ว โรงงาน ถูกปิด เพราะว่าปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำชีนะครับ จนกระทั่งเขาแก้ไขสำเร็จจึงได้เปิดโรงงานใหม่นะครับ ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่า ปล่อยปละละเลยทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่างนั้นนะ ก็ก็ก็ดูแลกันนะครับ ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวผลเสียจะเกิด มลพิษเกิดอะไรต่างๆ มาตั้งโรงงานดีแล้ว มีโรงงานเยอะๆมันก็ดีแล้ว ยิ่งมีเยอะยิ่งดียิ่งคนยิ่งมีงานทำนะครับ ประเทศชาติก็มีสินค้าส่งออกมากมายหลากหลายชนิดก็เป็นไปได้นะครับ ประเทศลาวเขาเลยยังอยากมีเลย อยากมีโรงงาน เยอะๆนะครับ อ่านี่ล่าสุดนี่เขาแก้ปัญหาด้วยการ ออกกฎหมายมาว่าสินค้าทุกชนิดที่จะต้องไปขายในประเทศลาวจะต้องเป็นภาษาลาว จะต้องมีอย.ของลาว จึงจะมีสิทธิ์ขายในประเทศไทย คนก็งงกันใหญ่เออทำไมต้องทำอย่างนั้นนะครับ จะดีหรือจะ เป็นยังไงถึงทำอย่างนั้นนะครับก็อยากจะ มาอธิบายให้ฟังตามมุมมองของ แอดมินนะครับแอดมินว่าที่ลาวทำอย่างนั้นก็เพราะว่า สาเหตุหลักก็คือว่าประเทศลาวไม่มีสินค้าส่งออก ทั้งทั้งที่ประเทศจีนนี้เขาบอกว่าส่งมาเลยมีสินค้าอะไรส่งมาเลยไม่ต้องเสียภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่งเลยส่งไปในประเทศจีนเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่าสบายเลยนะครับเขาเขาอุ้มประเทศลาวอยู่แล้วนะครับก็ต้องการให้ทำอย่างนั้น แต่ในประเทศลาวนั้น ไม่มีสินค้า มากมายมีแต่มีกาแฟมีเบียร์มีอะไรทำนองต่างๆนะเบียร์ก็ไม่เป็นที่นิยมส่วนกาแฟก็นิยมอยู่นะครับมีแค่นั้นนะครับ มีแค่กาแฟเพราะฉะนั้น แต่ เมียคนของรัฐบาลนั่นแหละนะพวกญาติโกพวกเมียรัฐบาลหากินกับประเทศไทยนะครับก็คือว่าเขาจะนำสินค้าไทยไปแล้วก็เอาไปขายอีกต่อหนึ่งนะครับ เป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าไทย เขาก็เลยคิด เขาก็เลยมีคิดว่าเอาอย่างนี้ดีไหมถ้าหากสมมุติว่าเอาสินค้าไทยมานะครับแล้วก็มาทำเป็น ภาษาลาวก็ตาเป็นยี่ห้อเป็นของลาวนะครับ สวมรอยว่าเป็นของลาว แล้วเราก็ขายในประเทศก็รวยนะครับ คนของในรัฐบาลก็รวยใช่ไหมล่ะไอ้ ลูกเมียของ คนในรัฐบาลก็รวย เพราะว่าเขาทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ เขาเป็นตัวแทน สินค้าจากไทยเพราะว่าสินค้าไทยมันหลากหลายแต่ เวลาส่งไป ก็เป็นสินค้าไทยอยู่ดีครับเป็นชื่อภาษาไทยอยู่ดี ก็เลยคิดว่า เขาก็เลยมีแผนคิดว่า ตั้งโรงงานหลอกขึ้นมา โรงงานหลอกสมมุติว่าเป็นโรงงานของ ลาวนะครับเป็นโรงงานของลาว แต่ เอาวัตถุดิบจากไทยที่ผลิตในโรงงานเรียบร้อยแล้วล่ะแต่เอาไปบรรจุบรรจุซองบรรจุกล่องเนี่ย ที่ประเทศลาวแล้วก็ อย.นี่ก็ตรวจมาเลยจากประเทศไทยเพราะว่า <coughs> ประเทศไทยมีห้องแลบใช่ไหมล่ะ ตรวจมาเลยในประเทศไทยอย.ก็มีภาษาลาวก็มีใส่เข้าไปปั๊บ ส่งไปที่จีน ส่งไปที่จีน made in Laos made in Laos นะครับ จีนก็บอกว่าเออ made in Laos ไม่ต้องเสียภาษี มาเลยในประเทศจีน ส่งมาเท่าไหร่ก็ส่งมาเลยในประเทศจีนประชากรเขาเยอะนะครับ ประชากรเขาเยอะ พอเขาเห็นว่าเออสินค้านี้ดีฮะ made in Laos ดีฮะ คนจีนก็แห่ซื้อใช่ไหมล่ะ คนจีนก็ให้ใครรวยล่ะทีนี้ ลาวรวย <laughs> ลาวรวยนะครับ มีสินค้าส่งออก อ่าสินค้าส่งออกมันเป็นอย่างนี้ มาตั้งแต่ โบราณโบราณไทยเคยทำนะครับ ไทยเคยทำ ไทยเนี่ยเห็นอย่างสมมุตินะอย่างเช่นว่าเรื่อง กางเกงยีนเนี่ยกางเกงยีนของอเมริกาเนี่ย ยี่ห้ออะไรฮาร่าแรงเลอร์ ยี่ห้อฮาร่าแรงเลอร์ เรานิยมรีวายอย่างเงี้ยเรานิยมของ นั่นนะครับ เรานิยมของอเมริกา คนไทยนี่แหละผลิตเลยนะครับผลิตเลยแล้วก็ ใส่ตราของอเมริกาไปเลย Made in อเมริกาเลยนะครับ Made in อเมริกาเลยรีวายแรงเลอร์ฮาร่าอะไรต่างๆนานา ขายดิบขายดี คนไทยก็เฮอของนอกนะครับ นิยมของนอกว่ามีคุณภาพดี ก็ร่ำก็รวยไปใครรวยล่ะก็ไทยนี่แหละรวย <laughs> เพราะว่าไปสวมรอยอเมริกาเนี่ยมันเคยเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แหละเคยเคยอยากจะให้รู้ว่า เอ่อ ลาวเนี่ยก็คิดเหมือนไทยในสมัยก่อนนะครับคือ ไป เขาไทยเคยสวมรอยอเมริกาใช่ไหมล่ะ เคยสวมตราอเมริกา ลาวก็คิดว่าไอ้สวมตาไทยนี่แหละสวมอ่าไทยนี่เอาเป็นลาวขายจีนเนี่ยโอ้ยสบายนี่ <laughs> นี่แหละคือความคิดนะครับของแอดมินคนเดียวนะครับเนี่ยแค่แอดมินคนเดียวความจริง จะเป็นอย่างนี้หรือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้ อ่าเรื่องให้ข้อคิดเฉยๆนะครับคนต่อไปนะครับบอกว่า ไอ้คนที่เห็นดี ไม่ใช่คน มันคนไทยคนมันคนไทยแน่หรือ ไอ้คนที่เห็นดีเห็นว่าเห็นเรื่องอันนี้แหละครับ เรื่องที่รวมเอาเชียงตุงมาเป็นประเทศไทยนี่แหละครับ ก็คนไทยนี่แหละครับอยากได้เชียงตุง คนไทยนี่แหละชอบนะครับชอบ บ้าน พื้นที่เขาสวยนะครับมีภูเขามีป่าไม้มีอะไรสวยใครก็อยากได้นะครับ แล้วก็ คนเชียงตุงก็สวยงามนะครับ คนเชียงตุงก็สวยงาม อยากได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวไปเล่นไปจีบสาว <laughs> คนไทยอยากช่วย คนเชียงตุงก็ส่วนมากก็อยากมานะครับ อยากมาอยากมาร่วม แต่ คนที่ไม่เห็นด้วยอ่ะมันใช่คนไทยหรือคนที่ไม่เห็นด้วยก็พม่านะ พม่าเรื่องอะไรเขาจะเห็นด้วยใช่ไหมแล้วก็เสียแผ่นดิน เสียแผ่นดินเขาจะเห็นด้วยยังไงนะเพราะฉะนั้นจะถามว่าใครเนี่ยเห็นด้วยไอ้ก็คนไทยกับคนเชียงตุง <laughs> เห็นด้วย คนไทยกับคนเชียงตุง แต่พม่าไม่เห็นด้วยแน่นอนนะครับ คนต่อไปนะครับโอ้ยนี่ยาวนะครับ ขอแย้งตอนนี้ไม่มีคำว่าไทย ในสมัยอยุธยาเรายังเรียกว่าสยาม ไหมก็ยังสงสัยอยู่เพราะตอนนี้ ตอนนั้นมันไม่มีประเทศไม่มีพรมแดนถาวร ไม่มีเมืองแต่ละเมือง มีเจ้าเจ้าปกครองกันเอง เผ่าใครเผ่ามัน ใครมีอำนาจมากกว่ากำลังคน มากกว่า ก็ ไปตีเอาเมืองขึ้น รวบรวม เป็นอาณาจักรล้านนาล้านช้างมีเมืองห้าเชียงเผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่แพ้อาณาจักรสยามเลยเป็นเมืองขึ้นมาโดนพม่าตีบ้าง จนยุครอหนึ่งถึงรอเก้ามาเปลี่ยนเป็นประเทศไทย ตอนรอเก้านี้เอง โดนอังกฤษยึดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหลังสงครามโลกอังกฤษคลายอำนาจ เขาถามผู้นำรัฐฉานว่าจะรวมกับไทยหรือพม่าแต่ผู้นำ อยาก มีอำนาจเลยเข้ากับพม่าโดนพม่าหลอกสัญญาปางหลวง แล้วโดนเบี้ยวจะมาตอนนี้คงยากมากเพราะไทยใหญ่ ไม่ได้ปกครองรัฐฉานเต็มรูปแบบ มีหลายเผ่าพันธุ์ แต่ละเผ่าพันธุ์ แสบๆทั้งนั้นมีกองกำลังตนเอง เขาจะยอมเหรอ ส่วนที่บอกว่าไทยใหญ่ ไม่ยอมขึ้นกับพม่า ไม่เป็นความจริงเพราะ การเรียนการสอน และ กฎหมายใช้ เงินตราพม่าอยู่ แอดอย่ามั่วมาว่าแอดมั่วอีกนะครับ <laughs> จริงๆแล้ว เรื่องว่าภาษา เขาเรียนภาษาพม่าก็พม่าบังคับให้เขาเรียนเขาไม่ได้อยากเรียนทั้งหน่อยภาษาพม่าเขาบอกว่ายากแล้วก็ อ่ามันไม่นั่นเขาก็เรียนขอเวทีเขาปกครองเขาก็ต้องบังคับให้เรียนเหมือนกับไทย เหมือนกับประเทศไทยบังคับให้คน อ่าพูดภาษากลางนั่นแหละครับพูดภาษากลางทุกคนทุกครูทุกคนต้องสอนภาษากลางเกิดไปสอนถิ่นเกิดเป็น สอนภาษา อะไรล่ะภาษากุยภาษาเขมรภาษา ไอ้ ล้านนาหรือภาษาไอ้ใต้อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ก็โดนไล่ออกนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่า เเขาอยากจะ เรียนภาษาพม่านะครับคนเขาถูกบังคับให้เรียนเข้าใจไหม เขาถูกบังคับให้เรียนมันก็เรื่องธรรมดามันเรื่องปกติ แต่ถามว่าเขาชอบไหมเขาไม่ชอบหรอกครับคนเชียงตุงไม่ชอบภาษาพม่านะครับ อ่าแล้วก็ ใช้กฎหมายใช้เงินตราพม่าอยู่กฎหมายเงินตรานี่มันเป็นอิสระนะครับ กฎหมายนี่คือเขาประเทศไหนคุ้มครองก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอันนั้นแหละนะครับพม่าคุ้มครองเชียงตุงก็ต้องใช้กฎหมายพม่าเรื่องธรรมดานะครับอ่าแล้วก็ เงินตราเนี่ย เงินตราอันไหนสะดวกเขาก็ใช้อันนั้นแหละครับแต่ก่อนเนี่ย เขาบังคับให้ใช้เงินจัดใช่ไหมใช้บังคับตลอดมาทีนี้เงินจัดมันอ่อนค่า อ่อนค่า อ่อนค่าแล้วทีนี้เขาเริ่มแล้วนะครับเริ่มว่าเออเมื่อมันเงินจัดมันอ่อนค่า มันจะไม่มีค่ามันจะเป็นเศษกระดาษแล้วเนี่ยมาใช้เงินบาทดีไหมเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ วกกลับมาใช้ใครจะไปว่าเขาอะไรได้ใช่ไหมล่ะใครจะบังคับอะไรเขาได้ปัจจุบันนี้นะครับเขาเริ่มที่จะใช้เงินบาทแล้วนะครับ มาแอดยามั่วแอดยามั่ว อ่า เขาก็ว่าแอดมั่วอีกนะครับไม่ได้มั่วนะครับคลิปนี้ฟังครั้งแรกบอกตรงๆมั่วข้อมูลมาก บางข้อมูลถูกเรียบเรียงมั่วมั่วมากๆไม่ปฏิปต่อข้อมูล ไม่ลื่นไหลโดดไปโดดมา <laughs> ว่าว่าไม่ลื่นไหลโดดไปโดดมา ถูกยอมรับนะครับยอมรับเพราะว่า ไม่ใช่ เพจสารคดีนะครับไม่ใช่เพจสารคดี เพจที่ทำอยู่ตลอดมานี่ตอบคอมเมนต์นะครับตอบคอมเมนต์ของ ของไอ้ Fc Fc คอมเมนต์มาตอบนะครับ ตอบไปเรื่อยๆตอบไปเรื่อยทีนี้ อ่า คนใหม่มา ถามคำเดิมถามเรื่องเดิม ก็ย้อนกลับไปพูดเรื่องเดิมอีกวกไปวนมานะครับวกไปวนมาเพราะว่าเขาถามเรื่องเดิมนะครับ ถามเรื่องเดิมบางทีก็ตอบไม่เหมือนเดิมด้วยบางทีก็เห็นด้วยบางทีก็ไม่เห็นด้วย อันคำถามเดิมนั่นแหละครับบางทีก็เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยแล้วแต่อารมณ์นะครับก็ไปอย่างนี้เหรอ Fc เป็นคนแอดมินเป็นคนอย่างนี้นะครับคือบางทีเหตุผลมันก็เปลี่ยนได้จุดยืนมันก็เปลี่ยนได้นะครับก็ไปอย่างนี้แหละมั่ว มั่วยอมรับยอมรับนะครับ มั่วแต่ ขออภัยด้วยนะครับไม่ใช่ เพจสารคดีนะครับไม่ใช่เพจสารคดีเพราะฉะนั้นจะจะไม่มีการเรียบเรียง ถ้อยคำหรือเรียบเรียงข้อมูลมาแบบสละสลวยแบบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็คือว่าแล้วแต่ แล้วแต่พาบางทีพาออกอ่า Fc พาออกนอกเรื่องก็ออกไปด้วยนะครับ <laughs> ออกนอกเรื่องก็ออกไปด้วยตะเลิดเปิดเปิงไปเรื่อยนะครับเหมือนเหมือนเมื่อกี้นะครับพูดถึงเรื่องลาวไปแล้วนะครับพูดเรื่องพม่าอยู่ดีๆก็พูดเรื่องพม่าพูดเรื่องเชียงตุงอยู่ดีๆก็ตะเลิดไปลาวนะครับ ก็ไปอย่างนั้นก็แล้วแต่ว่าไอ้ นั่นนะครับแล้วแต่ว่าอ่า Fc จะพาไปนะครับ Fc พาไปไหนไปด้วยนะครับนี่แหละคืออย่าถือสาเลยนะครับ ผมคนเหนือเชื้อสายไต ยอง มีญาติฝั่งนั้นเยอะนะฮะแต่คงยาก ที่จะรวมกันได้ เพราะ คนฝั่งโน้นนิสัยอยู่ในการปกครองแบบ เผด็จการมานานนะครับ อ่า เป็นคงเป็นคนยองนะครับยองยอง ยองไม่ใช่ไทยใหญ่หรือเปล่านะครับก็ไม่ได้ นั่นนะครับ ก็ นิสัยก็ คนนั่นก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะนิสัยของคนมันก็มีทุกสังคมนั่นแหละครับ อืม ก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับ คุณจะเชื้อสายไหนคุณจะเป็นคนนิสัยอย่างไรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ก็ดีนะครับที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ปรับคนเข้า ปรับ เข้าคนไทยแท้ไม่ได้แน่นอนนะครับ คือคนเชียงคนรัฐฉานนี่นะครับ ปรับนิสัยเข้าคนไทยไม่ได้แน่นอนดูที่อำเภอแม่สายดูก็ได้ ไปดูเลยนิสัยไม่เหมือนคนท้องถิ่น ไทยเหนือ ถึงประเพณีเหมือนกันระเบียบไม่มีไม่เคยเคารพคนไทยดื้อ ก็ทุกสังคมก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับไม่มีสังคมไหนที่คนคิดเหมือนกันหรอกครับ แม้แต่คนไทยแท้ๆก็ยังทะเลาะกันเลยนะครับแบ่งสีเสื้อตีกันก็เรื่องธรรมดานะครับ เรื่องธรรมดา แต่ที่พูดอยู่เนี่ยพูดถึงบ้านเราอยากได้เชียงตุง <laughs> เราอยากได้เชียงตุง ถ้าคุณคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ว่ามานะครับอัน อันนี้แหละก็คือแต่เรื่องคนน่าจะนิสัยยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ระยะยาวจะเป็นประโยชน์กับคนไทยแน่นอนนะครับอันนี้ ก็เห็นด้วยนะครับ ระยะยาวแล้วได้ได้ได้แผ่นดินเข้ามามันก็ดีทั้งนั้นแหละครับ ต้องรบกับพม่าอีกรอบต้องรบกับพม่าอีกรอบ <laughs> ทุกวันนี้ก็รบอยู่นะครับ <laughs> รบอยู่ คุณนั่นนะครับ คุณเต้อาชีวะกำลังรบอยู่นะครับ <laughs> รบกับพม่า ไปไล่คนพม่าที่มาแย่งอาชีพคนไทยนะครับก็รบอยู่นะครับ รบอยู่ในเรื่องต่างๆนะครับไม่ได้ส่งทหารไปรบกันเหมือนแต่ก่อนนะครับไม่ได้ถูกกันหรอกครับ ถ้าเข้ามาเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยก็ต้องสู้กันเลยครับเรื่องธรรมดานะครับ บางคนก็มาสวมรอยเป็นคนไทยใช่ไหมครับ คนไทยก็ไม่ยอมก็พยายาม กำจัดพยายามให้เขาออกไปพยายาม อันไหนที่มา ได้หลักฐานโดย โดยไม่ถูกต้องนะ คือได้สัญชาติไทยโดยไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้อง เอาออกไปให้ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่ชอบยังไงเราไม่ชอบเราไม่อนุญาตนะครับ มันก็เป็นแบบนั้น แต่ก็คงยากนะครับเพราะว่า เขาได้มาก็ต้อง <laughs> ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐนั่นแหละครับ ไปช่วยเขาเขาถึงได้นะครับถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ช่วยเขาก็ไม่ได้หรอกครับ เห็นด้วยครับนะครับเห็นด้วยครับก็คือเห็นด้วยที่เอาเชียงตุงนะครับ ที่จะไปรวมเชียงตุงนะครับ ปีหกแปดเอาเชียงตุงได้แล้ว สาวเชียงตุง พร้อมจะมาเป็นไทยเด้ออ้าย <laughs> ปีหกแปดนะครับ ไปเอาเชียงตุงเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังหาค่าสินสอดไม่ได้ <laughs> ยัง ยังหาค่าสินสอดไม่ได้เดี๋ยวมีค่าสินสอดก่อนจะไปเอา <laughs> ถ้าคนไทย ได้ปกครองเชียงตุง พม่าไม่กล้าแน่นอนครับ อืม อืมถ้าเราปกครองเชียงตุงพม่า คือเราไปครอบครองเอาทหารไทยไปอยู่ไปปกป้องดูแลใช่ไหมพม่าไม่กล้ากับไทยแน่นอน ก็คงก็คงไม่กล้าหรอกครับเพราะว่า อาวุธไทยก็ทันสมัยใช่ไหมนะ อาวุธไทยทุกวันนี้ก็ทันสมัยเขาคงไม่กล้าเอาเครื่องบินมาโฉบบินทิ้งระเบิดนะครับ คงไม่กล้านะครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นนะครับ <laughs> ความคิดเห็นของของ Fc นะครับ ของ Fc ที่ที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับก็ดีนะครับเรา ไม่กลัวอยู่แล้วแหละครับไทยไม่กลัวอยู่แล้ว เห็นด้วยครับนะคนนั้นก็ขอบคุณนะครับที่เห็นด้วย ชอบไทยใหญ่เพราะมีแต่คนสวยๆ <laughs> ใจตรงกันใจตรงกัน <laughs> ป๋าไปเอามาเลยครับโอกาส <laughs> ฮ่าฮ่า มีคนเชียร์นะครับ เพราะรอบข้างไทยมีความโลภมากอาศัยเขาอยู่อยากได้ของคนอื่น ซะงั้น รอบข้างไทยมีคนแล้วอยากได้ของคนอื่นซะงั้น ว่าไทยหรือว่าพม่า <laughs> หรือว่าหรือว่าประเทศไหนยังงงอยู่นะครับ มันก็ธรรมดาแหละคนก็มีต้องความโลภนะครับ ได้มันก็ดี มีแต่อยากจะได้แหละไม่อยากเสียนะครับมันเรื่องปกติ ลักลอบเข้า มาตั้งถิ่นฐานแล้วบอกว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว อย่างนี้ เขาเข้าเพื่อมาเข้ามาเพื่อลูกหลานในอนาคต แล้ว เราจะตรวจสอบอย่างไรทหารเรา รู้บ้างไหมตามแนวเขตจะเข้ามาแบบนี้ ยกมาทั้งครัว คงจะพูดถึงครอบครัวพม่านะครับ ครอบครัวพม่าที่มา แอบอยู่ในไทยแล้วในที่สุดอยู่นานๆก็ได้สัญชาติไทยใช่ไหมล่ะ อืม คนเจ้าของพื้นที่คือคนไทยก็ไม่พอใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับอันนี้เรื่องปกติ อืม เราก็ เป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลกันไปนะครับ ก็กวดขันกันดี อย่าให้มี อะไรนะ อย่าให้เข้ามาเกิน มากเกินไปมันจะเป็นผลเสียนะครับคือ แผ่นดินเราเราก็ห่วงใช่ไหมล่ะจะให้ ประเทศอื่นมาครอบครอง ที่เรามาแย่งอาชีพคนไทยมันก็ไม่ดีนะครับ เราก็ต้องห่วง มาให้ลูกหลานของเรานะครับ ที่ไทยได้ยึดครองเชียงตุงได้เพราะทหารญี่ปุ่นช่วยรบในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม อืมก็ถูกต้องนะครับตอนนั้นก็ คนไทยก็ ไปรบนะครับ ไปรบก็ไป ยกกองทัพไป ในสมัยแม่ทัพก็คือจะผู้พันผินชุนหวันนะครับ ไปเรารบชนะเพราะว่าญี่ปุ่นช่วยนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ ปืนใหญ่ปืนอะไรต่างๆนานาของญี่ปุ่นนะครับช่วยแล้วก็ ช่วยในการรบครั้งนั้นจนเราสามารถ ยึดได้นะครับแล้วก็ครองได้สามปีนะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับสามปีพอเราแพ้สงคราม เราก็ต้องคืนนะครับ เราก็ต้องคืนมา เราเราต้องคืนให้นะครับคืนให้พม่า คืนให้สหประชาชาตินะทหารไทยถูกปลดอาวุธ ถูกปลดอาวุธแล้วก็เดินกลับมานะครับโอ้ลำบากลำบนนะครับเดินกลับนะครับ นี่แหละความความพ่ายแพ้ครั้งก่อนในในสงครามครั้งนั้น เราเป็นผู้แพ้สงครามนะครับแต่ มีเรามีเสรีไทยเราก็เลย บอกว่า เราเป็นผู้ชนะเราเพราะว่าเรามีเสรีไทยนะครับ อเมริกาก็บอกว่า อเมริกาก็อยากก็ก็เชื่อนะครับเชื่อก็ได้แต่ต้องมีข้อแม้นะครับ มีข้อแม้ของอเมริกาก็คือหนึ่งให้ อเมริกาเนี่ย ถ้าเป็นฝ่ายเดียวกันให้อเมริกามาตั้งฐานทัพในประเทศไทย แล้วจะเชื่อให้หนึ่งให้อเมริกาตั้งฐานทัพในประเทศไทยสองให้ไทย อ่า ให้ไทยส่งทหารไปช่วยรบ ที่เกาหลี เพราะว่า อเมริกา ก็จะแย่ง เกาหลีกับรัสเซียนะคืออเมริกาก็จะแย่งเกาหลีกับรัสเซีย ต้องส่งทหารไทยเนี่ย ไปพิสูจน์ตัวเองว่าเราอยู่ฝ่าย อเมริกาหรือฝ่ายพันธมิตรเนี่ยฝ่าย เนี่ย ถ้าส่งไปก็ถือว่าเป็นพวกพวกเดียวกันถ้าไม่ส่งไปก็ถือว่าไม่ใช่แล้ว ก็จะถูกปรับเป็นประเทศที่แพ้สงครามใช่ไหม เราก็เลยต้องส่งไปไปช่วย อเมริกาที่เกาหลีที่ เวียดนามแล้วก็ที่ลาวใช่ไหมล่ะ ก็ได้เป็นลูกน้องอเมริกา นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเราเป็น เราแพ้สงครามโลกครั้งที่สองแต่ทำไมเรา ไม่ได้เป็นผู้แพ้ ก็เงื่อนไขมันมีอย่างนี้แหละครับก็คือว่า เราจะต้อง ส่งทหารไปรบที่เกาหลีช่วยอเมริกา อืม แล้วก็ ทำสำเร็จนะครับก็คือได้แบ่งเกาหลี ออกเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะครับ ทหารไทยนี่มีความสำคัญมากนะครับ ได้แบ่งสำเร็จนะครับก็ไปช่วยแต่ไปรบในเวียดนามเราแพ้นะครับไปรบในลาวเราก็แพ้ <laughs> แต่นี่แหละแต่เราแต่แพ้ก็ถือว่า ถือว่าเป็นผลดีเพราะว่าคอมมิวนิสต์ก็ไม่สามารถที่จะ เข้ามาถึงประเทศไทยได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้ก็แล้วแต่นะครับ แต่เราก็ถือว่าไม่ได้เสียเที่ยวไม่ได้เสียเปรียบอะไรเพราะว่า เราสามารถยันความเป็นประชาธิปไตยเอาไว้ได้ไม่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับ ถึงแม้จะแพ้นะครับ นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็เป็นมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เรา เสียเชียงตุงเพราะว่าเราเอาไปญี่ปุ่นแพ้สงครามนะเราต้องเสียเชียงตุงถ้าหากญี่ปุ่นชนะนะครับ ถ้าญี่ปุ่นชนะ เราก็จะได้เชียงตุงมาตั้งแต่วันนั้นล่ะตั้งแต่บัดนั้นไปต้นมาแต่เราแต่ญี่ปุ่นแพ้ มันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้นะครับ สถานการณ์มันเข้าทางนะครับเข้าทางคือว่าถ้าเราจะไปเอาช่วงจังหวัดนี้ พม่ากำลังอ่อนแอนะครับกำลังแพ้กับพวก ฝ่ายต่อต้านนะครับก็คือชนกลุ่มน้อย แต่ถามว่าคนกลุ่มน้อยต่างๆเขาจะยึดเมืองหลวงของพม่าไหมเขาจะยึดทำไมนะครับก็ให้รับรู้ว่าเขาจะยึดทำไม เขาอยากเป็นอิสระเท่านั้นเขาไม่ได้อยากจะทำร้ายคนพม่า ไม่อยากจะทำลายเมืองพม่าให้พินาศ ล่มสลายนะครับ เขาไม่ต้องการอย่างนั้นเขาก็มีความเมตตาอยู่นะครับก็จะไปตีเมืองหลวงทำไม ที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาแค่ว่าอยากประกาศตัวเป็นอิสระ แต่เมื่อเชียงตุงก็เป็นเมืองหนึ่งหรือว่ารัฐฉานนี่ก็เป็นเมืองหนึ่งที่จะประกาศตัวเป็นอิสระเนี่ย เราไปช่วยเขาดีไหมนะครับอันนี้มาถามนี่แหละ เราไปช่วยเขาดีไหม ไปช่วยเขาไปปกป้องดูแลเขาเขาจะเห็นด้วยไหมถ้าทหารไทยไปดูแล นะครับ หรือว่าจะ มาเป็นไทยหรือว่าจะเป็นประเทศอิสระ มันก็ได้แต่เราถ้าหากเราไปดูแลแล้วเขาก็เป็นมิตรกันใช่ไหม เป็นมิตรกันอะไรต่างๆนานาการต่างประเทศอะไรต่างๆนานาไทยก็ช่วยใช่ไหมล่ะ ไทยก็ช่วยเรื่องถนนหนทางเรื่องอะไรต่างๆนานากู้เงินจากไทยไปสร้างถนนหนทาง ก็เป็น คล้ายๆกับเป็น ประเทศเดียวกันเนี่ยมันก็ดีใช่ไหมล่ะ มันดีไหมที่เราจะไปช่วยเชียงตุงเนี่ยนี่แหละคือเรื่องจะมาถามมันก็เป็นอย่างนี้ เพราะรัฐไหนๆเมืองไหนๆเขาก็ต้องการจะแยกทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอารากันกะเหลี่ยงคาเรนี อ่ารัฐฉานอะไรต่างๆทุก ต่างๆก็แยกทั้งนั้นเรายื่นมือเข้าไปได้ไหมดีไหมนะครับเพราะอเมริกาก็ไปช่วย กะเหลี่ยงอยู่แล้วนะครับจีนก็ไปช่วยอารากันช่วยโกก้างปะโออยู่แล้วนะครับคาเรนีอย่างเงี้ย ไทยก็น่าจะเข้าไป ไทยก็น่าจะไปได้เพราะว่าไทยก็เคยเข้าไปมาแล้วนะครับเคยเข้าไปมาแล้วหลายรอบแล้วนะครับนี่แหละคือเรื่องที่อยากจะมาถามอยากจะมาบอกว่าเห็นด้วยไหมนะครับ มันยาวไปนะครับที่ว่ามาอย่างนี้ อ่าก็จะต่อใน อี พี ที่สิบสองนะครับตอนนี้ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ ใครเข้ามา อี พี นี้ก็กรุณากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับกดแชร์ได้ด้วยยิ่งดีนะครับ เจอกันใน อี พี ที่สิบสองนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ สวัสดีครับ